นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมะนี้อ่า เป็นสภาวะอันหนึ่งซึ่งจะตัดปัญหาความยุ่งยากลำบากในใจของมนุษย์ทั้งหลายให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกลัวว่ามันจะหมดไปสภาพอันนั้นเรียกว่าธรรมะ,ะที่นี่เราควรจะศึกษาเอาไปศึกษาประจำวัน เอาศึกษาเอาธรรมะนี่ไปศึกษาประจำชีวิตเนี่ยไปไป,ประจำวันเมื่อมีอารมณ์อันใดมากระทบกระทั่งเกิดขึ้นจะได้แก้ปัญหาจะได้เฉลยมันเเพราะว่าปัญหานี้ทุกคนไม่หมาย,มาย,มายถึงแตมเมืองไทยเมืองนอกทุกแห่ง ถ้าคนไม่รู้จักแก้ปัญหาแล้วก็มีความทุกข์มีความเดือดร้อนเป็นธรรมดามฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วมีห้ทางที่จะแก้ไขมันคือปัญญาสร้างปัญญาอบรมปัญญาคือทำปัญญาให้เกิดขึ้นจากจิตใจของเราสำหรับข้อประพฤติปฏิบัตินั้น ก็ไม่มีอะไรอื่นไกลที่อยู่ในตัวของเรานี่เองมีกายกับใจคนเมืองนอกก็เหมือนกันคนเมืองไทยก็เหมือนกันมีกายกับใจเป็นคนวุ่นวายเป็นผู้วุ่นวายเป็นผู้สงบประงับก็คือกายกับใจอไอความเป็นจริงนั้นไอใจของเรานั้น มันเป็นปกติอยู่เช่นว่าน้ำฝนเปรียบเหมือนน้ำฝนมันเป็นน้ำที่สะอาดมันจะมีความใสบริสุทธิ์สะอาดเป็นปกติถ้าหากวัดเอาสีเขียวใสเข้าไปสีเหลืองใสเข้าไปน้ำมันก็กลายเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีเขียวไป อันนี้ก็เหมือนกันฉั่นนั้นจิตรเรานี้ก็เหมือนกันฉันนั้นเมื่อไปถูกอารมณ์ที่ชอบใจใจก็ดีใจก็สบายเมื่อถูกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจแล้วใจนั่นก็ไม่สบายใจนั่นก็ขุ่นมัวเหมือนกันกับน้ำที่สูกสีเหลืองมันก็เหลืองไปถูกสีดำมันก็ดำไปถูกสีเขียวมันก็เขียวไป มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยไอความเป็นจริงนั้นน้ำสีมันเขียวมันเหลืองนั่นปกติของมันมันเป็นน้ำใสสะอาดคือน้ำฝนเป็นปกติของจิตจิตของเรานี่จิตของเรานี้ควรวันการันนั้นเป็นจิตที่ใสสะอาดเป็นจิตที่มีปกติไม่วุ่นวายที่มันจะวุ่นวายนั้นเพราะมันเป็นไปนกับอารมณ์มันหลงอารมณ์ พูดนะเห็นชัดเดี๋ยวนี้ที่เรานั่งอยู่ในป่าที่มีความสงมบนี่เหมือนการกับใบไม้ใบไม้ถ้าไม่มีลมมาพัดมันก็นิ่งสงบระงับอยู่ถ้ามีลมมาพัดไปมันก็ปวดแปลงไปตามเรื่องของลมจิตใจนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นถ้าอารมณ์มาถูกมันก็ปวดแปลงไปตามอารมณ์ ยิ่งไม่รู้เรื่องของธรรมะแล้วก็ยิ่งปล่อยไปตามอารมณ์ของเจ้าของเรื่อยไปอารมณ์สุขก็ปล่อยไปอารมณ์ทุกข์ก็ปล่อยไปวุ่นวายเรื่อยๆไปจนกว่าชาวมนุษย์ทั้งหลายเกิดเป็นโลกประสาทเพราะไม่รู้เรื่องปล่อยไปตามอารมณ์ไม่รู้จักตามรักษาจิตของเจ้าของเมื่อจิตของเรานี้เมื่อไม่เมื่อไม่มีใครตามรักษามัน เมื่อไม่มีใครรักษามันก็เหมือนคนคนคนหนึ่งซึ่งราษสจากพ่อแม่ที่ดูแลก็เป็นคนอนาถาคนอนาถานั่นก็ขาดที่พึ่งคนขาดที่พึ่งก่อป็นทุกจ์ิตนี้ก็มกันผัน,นั้นถ้าว่าขาดการโอกรมบ่มนิสัยทำความเห็นในถูกต้องแล้วจิตนี้ก็รำามากฉันนั้นดัะฉะนั้นการกระทำ ให้จิตสงบระงับนั้นในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าการกระทำกรรมฐานกรรมฐานนี้ฐานะมันเป็นที่ตั้งกรรม,มะคือการงานที่เราจะต้องทำขึ้นให้มีเช่นว่ากายเราเป็นส่วนหนึ่งจิตเหล่านี้ก็มีส่วน,นสองอย่างเท่านั้นเนี่ยกายนี้เป็นสภาวะธรรมเป็นรูปธรรม ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาของเรานามธรรมานั้นเป็นสภาวะอันหนึง่งซึ่งไม่มีรูปมองเห็นด้วยตาไม่ได้แต่เป็นของมีอยู่เมื่อรวมตามภาษาสามัญระดกกายกับใจกายมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อจิตมองเห็นด้วยตาในคือตาใจมีอยู่สองอย่างเท่านี้มันบุ่นวายกัน มิฉะนั้นการฝึกจิตที่จะฝากโยมในวันนี้ก็คือเรื่องกรรมฐานนี่เองที่จะฝากให้ไปฝึกจิตเอาจิตนี้พิจารณากายอืมเอาจิตนี้พิจารณากายจิตนี้คืออะไรจิตนี้มันก็ไม่คืออะไรมันถูกสมมุติว่าคือความรู้สึกผู้ที่รู้สึกรับอารมณ์ <c oughs> ผู้ที่รับรู้อารมณ์ทางหลายในที่นี้เรียกว่าจิตใครเป็นคนรับรู้คนนั้นถูกเขาเรียกว่าจิตรับรู้อารมณ์อารมณ์ที่สุขบ้างอารมณ์ทุกบ้างอารมณ์ดีใจบ้างอารมณ์เสียใจบ้างใครเป็นภาระที่จะรับรู้อารมณ์ทางหลายเหล่านี้ญญานเรียกว่าจิตแต่ปัจจุบันนี้จิตก็ยังมี เช่อนอาตมาพูดให้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้จิตก็รับรู้ว่าพูดอย่างไรมันเข้าไปทางหงก็รู้ว่าพูดอย่างไรเป็นอย่างไรก็รู้จักอย่างนั้นอยู่ผู้รับรู้อันนี้เรียกว่าจิตจิตนี้ไม่มีตัวจิตในไม่มีตนจิตนี้ไม่มีรูปจิตนี้เป็นผู้รับรู้อารมณ์เท่านั้นไม่ใช่อื่นนี่เรียกว่าจิต จิตตัวนี้เนี่ยถ้าหากเราสั่งสอนจิตอันนี้ให้มีความเห็นที่ถูกต้องนี้แล้วจิตนี้ก็จะไม่มีปัญหาจิตนี้ก็จะสบายจิตมันก็เป็นจิตอารมณ์มันก็เป็นอารมณ์อารมณ์ไม่เป็นจิตจิตไม่เป็นอารมณ์ที่เราจะมาพิจารณาจิตกับอารมณ์นี้ให้เห็นชัดอยู่ในจิตของเจ้าของนี้แล้ว่ะจิตเป็นผู้รับรู้อารมณ์ ที่จอนข้ามาสองอย่างนี้มากระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกทางจิตดีบ้างชั่วบ้างร้อนบ้างเย็นบ้างสารพัดอย่างที่นี่เมื่อเราม,มีปัญญาแก้ไขปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ก็อํทำจิตของเราให้ยุ่งการจะ่ทำจิตให้เป็นรากฐานก็คือสมฐานรม หายใจเข้าออกเป็นรากฐานเรียกว่าอนาปานสติอนาปานสตินี้คือลมลมหายใจเข้าลมหายใจออกเรียกว่าลมอนาปานสติที่นี่จะยกอารมณ์นี้เป็นกรรมฐานเป็นอารมณ์ให้รู้จักให้รู้จักการกระทำกรรมฐานเพราะว่าอย่างอื่นมากมาย หลายอย่างมันก็ยากลำบากเอารมณ์นี้ดีกวา่าเพราะอารมณ์นี้เป็นมงกุฎธรรมฐานตั้งแต่ขั้งยึกดำบรรมาแล้วเรานั่งสมาธิตอนเรามีโอกาสดีๆเรากอไปนั่งสมาธิกำหนดเอามือขวาทับมือซ้ายขาขวาทับขาซ้ายแต่ตั้งกายให้มันตรงแล้ะ็นึกในจิตของเจ้าของว่าวัดนี้ เราจะวางภาระทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดไปไม่เอาอะไรมาเป็นเครื่องกังวลปล่อยจะมีธุระอะไรมากมายก็ปล่อยทิ้งในเวลานั้นสอนอิดของเจ้าของว่าบัดนี้เราจะกำหนดตามรมอน,นี้ให้มีความรู้สึกสุู่แต่รมอย่างเดียวนี้แล้วก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก การกำหนดลมหายใจนั้นอย่าให้มันยาวแดีอย่าให้มันสั้นอย่าให้มันค่อยอย่าให้มันแรงให้มันพอด,ดีพอดีสติคือความระลึกได้สจำปัดสัญญาคือความรู้ตัวอันเกิดขึ้นจัดหิตนั่นแหละให้รู้ว่ารมออกให้รู้่าลมเข้าสบายไม่ต้องนึกอะไรไม่ต้องคิดไปโน,น้นไม่ต้องคิดไปนี่ในเวลาปัจจุบันนี้ เรามีความรู้สึกว่าบัดนี้เรามีหน้าที่ที่จะกำหนดลมเข้าออกอย่างเดียวไม่มีที่หน้าที่จะคิดไปอย่างอื่นในปัจจุบันนี้เดี๋ยวก็กำหนดลมหายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าล้วกำหนดสติความระลึกไตรตามกันไปสัมปชัญญะความรู้ตัวว่าบัดนี้เรามีลมหายใจอยู่เมื่อลมเข้าไปทางแรกต้นลมอยู่ปลายจมูกนี้ กลางลมอยู่หัวไทยคือหัวใจปลายลมอยู่สะดือนี่เมื่อหายใจออกมาต้นลมอยู่สะดือกลางลมอยู่หัวไยปลายลมอยู่จมูกเมื่อลมหันใจเข้าไปต้นลมอยู่ปลายจมูกกลาลงลมอยู่หัวยนี่ปลายลมอยู่สะดืออย่างนี้ ให้รู้สึกอย่างนี้ต้นรวมหนึ่ง 1, จมูกสองหัตไทยสามแะดือเด้กก็หนึ่งสะดือ 1, สองหัไทยสามจมูกกำหนดสามการนี้หายความกังวลทุกอย่างไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยกำหนดลงนั่งกำหนดต่อไปให้รู้จักต้นดมกลางดมปลายดมต้นลมรลางดมปลายดมจมูก บางทีจิตใจของเรานั้นมันจะวิตกขึ้นมาอย่างอื่นคือยกเรื่องเราเ็ดต่างๆขึ้นมาเป็นต้ัวยกลมนี่ขึ้นมาเป็นอารมณ์อ่ะไอจิตนั้นมันก็จะเป็นวิจารณคือการพินิจพิจารณาทุกทีไปตามอารมณ์อยู่เรื่อยๆไปทำอย่างนี้เรื่อยไปจนตลอดการตลอดเวลาต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จัก ปลายลงก็รู้จักสม่ำเสมอแล้วตอนนั้นไปจิตของเรานั้นจะมีความรู้สึกต้นลมกลางลมปลายลมอยู่ตลอดเวลาเมื่อทำไปทำไปเช่นนี้จิตมุตุตาควรแก่การงานกายก็เป็นมุตุตาควรแก่การงาน คือการขบเมื่อยทั้งหลายนี่มันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆไปกายมันก็จะเบาขึ้นจิตมันก็รวมเข้ารวมหายใจกระเอียดเข้าน้อยลงน้อยลงสติคือความระลึกได้ตัมปาชัญญะคือความรู้ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มก้อนอยู่กับจิตนี้เองเราทําแบบนี้ไปต่อไปเรื่อยๆไปจนวกว่าจิตนี้มันจะสงบระงับลงเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคือ จิตนี้มันจะฟักไฝ่อยู่กับลมนี้มันไม่แยกไปที่อื่นสบายไม่วุ่นวายต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จักลายลมนี่ก็รู้จักเมื่อรู้จักเชนนี้แล้วก็กำหนดอยู่เสมอเมื่อจิตสงบ,งบแล้วเราจะรู้อยู่แต่ปลายลมต้นลมนี่ก็ได้ไม่ต้องตามลงไปเอาแต่ปลายจมูกเรามันออกแต่กเมันเข้ามันออก มันก็ไม่ต้องตามมันลงไปก็ได้เมื่อจิตสงบระงับแล้วอันนี้เรียกว่าทำจิตของเราในจุนจิตของเราสบายสงบความสงบของจิตเกิดขึ้นเนี่ยให้หยุดจิตนี้เดียวหยุดอยู่กับอารมณ์หนึ่งจิตเป็นหนึ่งจิตอยู่กับอารมณ์อันเดียวคือลมหายใจเข้าออกตลอดไปนี่การกระทําจิตเช่นนี้เรียกว่า ทำจิตให้สงบแล้วทำจิตให้เกิดปัญญาอันนี้เรียกว่าเป็นเบื้องต้นเป็นรากฐานต้องรามฐานอันนี้ให้พยายามทำทุกวันทุกวันจะอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ในบ้านก็ได้อยู่ในรถก็ได้อยู่ในเรือก็ได้จะนั่งอยู่ก็ได้จะนอนอยู่ก็ได้ให้เรามีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ตลอดการตลอดเวลาอันนี้เรียกว่าการภาวนา การภาวนานีออ้มีหลายประการเหมือนกันในอิริยาบถท,ทั้งสี่มดเลยไม่ใช่ว่าจะนั่งอย่างเดียวจะยืนอยู่ก็ได้จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้ขอแต่ว่าเรามีสติกำหนดอยู่เสมอเลยว่าบัดนี้จิตใจเราอยู่ในลักษณะอย่างไรมีอารมณ์อะไรเป็นอยู่จิตเป็นสุขไหมจิตเป็นทุกข์ไหม จิตวุ่นวายไหมจิตสงบไหมให้เรารู้เห็นอยู่อย่างนี้หมายความว่าให้รู้จักความผิดชอบในเรื่องจิตของเราอยู่ตลอดการตลอดเวลานี่เรียกว่าการทําจิตของเราให้สงบเมื่อจิตสงบแล้วนะปัญญามันจะเกิดปัญญามันจะรู้ปัญญามันจะเห็น เมื่อจิตสงบแล้วเอาจิตที่มันสงบนี้พิจารณาพิจารณาหรือพิจารณากรรมฐานคือร่างกายของเราตั้งแต่ศรีรษะลงไปหาปลายเท้าตั้งแต่ปลายเท้าเป็นมหาศรีรษะเอาจิตที่สงบเลยพิจารณากลับไปกลับมาอยู่ด้วยให้เห็นเกสาโลมานขะาตันตา,านตาโจเป็นกรรมฐานนี้ว่าให้เห็นว่า รูปร่างกายทั้งหลายนี้มีดินแล้วมีน้ำแล้วก็มีไฟแล้วก็มีลมกลุ่มจังสี่กลุ่มนี้ท่า,รรานเรียกว่ากรรมฐานเรียกว่ากรรมฐานเรียกว่าธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมาประชุมกันเข้าเรียกว่ามนุษย์เรียกว่าสัตว พระบรมศาสดาท่านสอนว่าอันนี้สักว่าแต่ธาตุทนั้นะคือดินอวัยวะร่างกายเรานี่สิ่งที่เคลื่อนแข็งทั้งหลายมันเป็นดินเป็นธาตุดินสิ่งที่มันเหลวไหลเวียนไปอยู่ในร่างกายเรานี่แต่เนี่ว่าธาตุนะลมพัดขึ้นบังบนลงเบื้องต่ำนี้ท่านเรียกว่าธาตุลมความร้อนอบอุ่นในร่างกายทั้งหมดนี้นก็่านเนียกว่าธาตุไฟ ที่นีคนคนหนึ่งเมื่อแยกออกแล้วก็มีสี่ประการเท่านั้นคือมีดินมีน้ำมีไฟมีลมสัตว์ไม่มีมนุษย์ไม่มีอะไรไม่มีไทยไม่มีฝรั่งไม่มีสะเมียนไม่มียวนไม่มีเหล้าไม่มีไม่มีใครมีดินมีน้ำมีไฟมีลมเท่านี้เป็นอยู่ที่นี่ยึงสมมุติว่า เป็นบุคคลเป็นสัตว์ขึ้นมาในความพิจิงว่าเราเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้วก็ไม่มีอะไรก็ดินก็ดีน้ําก็ดีไฟก็ดีลมก็รียกว่ามนุษย์นี้จะขอไปรู้วออนิจจังทุกขังอนาาัจาคือเป็นของแม่แน่ยืนเป็นของไม่ยังยืนเป็นของแม่แนนอนเป็นของหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ชั่นี้ไม่ยังยืนอยู่กับที่ แม้แต่ว่าไอ้ร่างกายของเราก็ไม่ไม่แน่ไม่นอนเคลื่อนไหวไปมาอยู่เสมอเลยทีเดียวเปลี่ยนไปผมก็เปลี่ยนไปขนก็เปลี่ยนไปหนังก็เปลี่ยนไปสารพัดอย่างมันเปลี่ยนไปหมดืถึงแม้ว่าจิตใจของเรานี่กุมันตันเอมันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาสารพัดอย่างเต็มมันจะคิดไปบางทีคิดขาดตัวตายก็ได บางทีคิดจุก็ได้บางทีคิดทุกข์ก็ได้สารพัดอย่างอันนี้ก็ไม่แน่นอนถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไปเชื่อจิตของเราดวงเดียวนี้มันก็โกหกเราด้วยไปเป็นเป็นทุกข์บัง่งเป็นจุกบังสลับขับซ้อนกันไปนี่เดี๋ยวจิตนี้มันเป็นของไม่แน่นอนกายนี่ก็เป็นของไม่แน่นอนรวมแล้วเป็นอนิจจังรวมแล้วเป็นทุกข,ขังรวมแล้วเป็นอนัตตา สิ่งทั้งหลายนี้พระบรม,มครูของเราท่านจึงว่าไม่ใช่สัตว์ใ่ใจบุคคลไม่เจ่ตัวไม่ใจตตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเดียวกว่าธาตุคือดินน้ำไฟลมทัานั้นเองอันนี้เรื่องการพิจารณาเอาจิตมาพิจารณาเมันเห็นัดตรลงไปแล้วเมื่อมาเห็นัดตรลงไปแล้วอุปทานที่ถอนว่าเราสวยบ้างเรางามบ้างเราดีบ้าง เราชั่วบ้างเราทุกบ้างเรามีบ้างเราอะไรอะไรบ้างหลายๆอย่างนี่มันก็ถอนไปพอไปเห็นสภาวะอันเดียวกันเห็นมนุษย์จัดทางหลายเป็นอันเดียวกันเห็นไฟเป็นอันเดียวกันกับฝรั่งเห็นฝรั่งเป็นดินเดียวกันกับไยสารพัดอย่างมันเป็นธาตุเท่านั้นคือเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเมื่อจิตเราเห็นเช่นนี้มันก็ถอนอุปาทานความยึดมั่นความถือมั่น ออกจากจิตใจของเจ้าของเมื่อพินาเห็นอนิจจังทุกขังนัตาแะ้วตัวเราก็ไม่มีสัตว์ไม่มีแล้วมันก็น่าสังเวชถอนอุปทา,านออกแล้วอถอนอุอปทา,านออกไม่ก็ไปยึดว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว,ว่าเป็นเราว่าเป็นเขาสารพัดอย่างอจิตใจเห็นเช่นนี้มันเกิดที่ปีธาความเมื่อนาย ลายความกำหนัดคือเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วจิตใจเราเคยจุดจิตใจเราก็เป็นธรรมะราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดีมันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกทีทุกทีทุกทีพ้นจุดเดือจะต่มคือจิตนี้เป็นอยู่เท่านั้นอันนี้เรียกว่าการทำกรรมฐานเพราะนั้นน,นี่จริงจะขอฝากโยง เอาไปพิจิตรพิจารณาเอาไปศึกษา,าประจําวันประจําชีวิตของโยมแนมารับธรรมะโอวาทคําสั่งสอนไปจากมาจากวัดตองประพงหรือวัดนานาชาติแล้วอันนี้เป็นมรดกตกทอดนี่ละโยมมาคราวนี้นะพระทั้งหมดทางพระลูกชายด้ยทางพระอาจารย์ทั้งหลายด้วย แล้วเอาเอาธรรมะนี่ฝากเอาไปพินาใจเราก็จะสบายต่อไปนี้ใจจะไม่วุ่นวายใจก็อะสงบสงบกายวุ่นวายก็ช่ังมันใจไม่วุ่นวายเขาวุ่นวายในโลกเราไม่วุ่นวายถึงแม้วความวุ่นวายจะในเมืองนอกมากเราก็ไม่ต้องวุ่นวายเพราะจิตเราเห็นแล้วเป็นธรรมแล้วอันนี้เป็นอนทางที่ดีที่ถูกต้องมี